ลูกาบทที่ 13 จงกลับใจใหม่ มิฉะนั้นจะพินาศ ขณะนั้นมีบางคนอยู่ที่นั่นเล่าเรื่องชาวกาลิลีซึ่งปีลาตเอาโลหิตของเขาระคนกับเครื่องบูชาของเขาให้พระองค์ฟัง พระเยซูจึงตรัสตอบเขาว่า ท่านทั้งหลายคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านั้นเป็นคนบาปยิ่งกว่าชาวกาลิลีอื่นๆทั้งปวง เพราะว่าเขาได้ถูกภัยอันตรายอย่างนั้นหรือ เราบอกท่านทั้งหลายว่า มิใช่ แต่ถ้าท่านทั้งหลายมิได้กลับใจใหม่ จะต้องพินาศเหมือนกัน หรือ18คนนั้น ซึ่งหอรบที่ซิโลอัมได้พังทับเขาตายเสียนั้น ท่านทั้งหลายคิดว่าเขาเป็นคนบาปยิ่งกว่าคนทั้งปวงที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มหรือ เราบอกท่านทั้งหลายว่า มิใช่ แต่ถ้าท่านทั้งหลายมิได้กลับใจใหม่ จะต้องพินาศเหมือนกัน คำอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อไม่มีผล พระองค์ตรัสคำอุปมาต่อไปนี้ว่า คนหนึ่งมีต้นมะเดื่อต้นหนึ่งปลูกไว้ในสวนองุ่นของตน และเข้ามาหาผลที่ต้นนั้นก็ไม่พบ เขาจึงว่าแก่คนที่รักษาเถาองุ่นว่า นี่แน่ เรามาหาผลที่ต้นมะเดื่อนี้ได้3 ปีแล้ว แต่ไม่พบ จงโค่นมันเสีย จะให้ดินจืดไปเปล่าๆทำไม แต่ผู้รักษาเถาองุ่นตอบเขาว่า นายเจ้าข้า ขอเอาไว้ปีนี้อีก ให้ข้าพเจ้าพรวนดินเอาปุ๋ยใส่ แล้วถ้าปีหน้ามันเกิดผลก็ดีอยู่ ถ้าไม่เกิดผล ภายหลังท่านจงโค่นมันเสีย หญิงหลังโกงหายโรคในวันสะบาโต พระองค์กำลังทรงสั่งสอนอยู่ที่ธรรมศาลาแห่งหนึ่งในวันสะบาโต และมีหญิงคนหนึ่งซึ่งมีผีเข้าสิงทำให้เป็นโรค18 ปีมาแล้ว หลังโกงยืดตัวขึ้นไม่ได้เลย เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นจึงเรียกและตรัสกับเขาว่า หญิงเอ๋ย ตัวเจ้าหายพ้นจากโรคของเจ้าแล้ว พระองค์ทรงวางพระหัตถ์บนเขา และในทันใดนั้น เขาก็ยืดตัวตรงได้ และสรรเสริญพระเจ้า แต่นายธรรมศาลาก็เคืองใจ เพราะพระเยซูได้ทรงรักษาโรคในวันสะบาโต จึงว่าแก่ประชาชนว่า มี6 วันที่ควรจะทำงาน ใน6 วันนั้นจงมาให้รักษาโรคเถิด แต่ในวันสะบาโตนั้นอย่าเลย แต่พระองค์ตรัสตอบเขาว่า โอ้ คนหน้าซื่อใจคด เจ้าทั้งหลายทุกคนได้แก้วัว แก้ลาจากคอกมัน พาไปให้กินน้ำในวันสะบาโตมิใช่หรือ ฝ่ายผู้หญิงนี้เป็นเชื้อสายของอับราฮัม ซึ่งซาตานได้ผูกมัดไว้18 ปีแล้ว ไม่ควรหรือที่จะให้เขาหลุดพ้นจากเครื่องจำจองอันนี้ในวันสะบาโต เมื่อพระองค์ตรัสคำเหล่านั้นแล้ว บรรดาคนที่เป็นปฏิปักษ์กับพระองค์ต้องขายหน้า และประชาชนก็เปรมปรีเพราะสรรพคุณความดีที่พระองค์ได้ทรงกระทำ คำอุปมาเรื่องเมล็ดพืช พระองค์จึงตรัสว่าแผ่นดินของพระเจ้าเหมือนสิ่งใด และเราจะเปรียบแผ่นดินนั้นกับอะไรดี ก็เปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง ที่คนหนึ่งได้เอาไปปลูกในสวนของตน มันงอกขึ้นเป็นต้น และนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นนั้น คำอุปมาเรื่องเชื้อขนม พระองค์ตรัสอีกว่าเราจะเปรียบแผ่นดินของพระเจ้ากับสิ่งใด ก็เปรียบเหมือนเชื้อซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเอาเจือลงในแป้ง3 ถัง จนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมด ประตูคับ พระองค์เสด็จไปตามบ้านตามเมืองสั่งสอนเขาและทรงดำเนินทางไปยังกรุงเยรูซาเล็ม มีคนหนึ่งทูลถามพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้า คนที่รอดนั้นน้อยหรือ พระองค์ตรัสกับเขาทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายจงเพียรเข้าไปทางประตูคับแคบ เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่า คนเป็นอันมากจะพยายามเข้าไป แต่จะเข้าไม่ได้ เมื่อเจ้าบ้านลุกขึ้นปิดประตูแล้ว และท่านทั้งหลายยืนอยู่ภายนอก เคาะที่ประตูว่า นายเจ้าข้า ขอเปิดให้ข้าพเจ้าเถิด และเจ้าบ้านนั้นจะตอบท่านทั้งหลายว่า เราไม่รู้จักเจ้าว่ามาจากไหน ขณะนั้นท่านทั้งหลายจะว่า ข้าพเจ้าได้กิน ได้ดื่มกับท่าน และท่านได้สั่งสอนที่ถนนของพวกข้าพเจ้า เจ้าบ้านนั้นจะว่า เราไม่รู้จักเจ้าว่ามาจากไหน เจ้าผู้กระทำความชั่วจงไปเสียให้พ้นหน้าเรา เมื่อท่านทั้งหลายจะเห็นอับราฮัม อิสอัค ยาโคบ และบรรดาผู้เผยพระวจนะในแผ่นดินของพระเจ้า แต่ตัวท่านเองถูกขับไล่ไสส่งออกไปภายนอก ที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน จะมีคนมาจากทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ทิศเหนือ ทิศใต้ จะมาร่วมสำรับในแผ่นดินของพระเจ้า และดูเถิด จะมีผู้ที่เป็นคนสุดท้าย กลับเป็นคนต้น และผู้ที่เป็นคนต้น กลับเป็นคนสุดท้าย พระเยซูทรงคร่ำครวญเพราะกรุงเยรูซาเล็ม ในโมงนั้นมีพวกฟาริสีบางคนมาทูลพระองค์ว่า ท่านจงไปจากที่นี่เถิด เพราะว่าเฮโรดจะใคร่ประหารชีวิตของท่านเสีย พระองค์จึงตรัสแก่เขาว่า จงไปบอกสุนัขจิ้งจอกนั้นว่า ดูเถิด เราขับผีออกและรักษาโรคในวันนี้และพรุ่งนี้ และวันที่3เราจะทำการให้สำเร็จ แต่ว่าจำเป็นซึ่งเราจะเดินไปวันนี้ พรุ่งนี้และมะรืนนี้ เพราะว่าผู้เผยพระวจนะจะถูกฆ่านอกกรุงเยรูซาเล็มก็หามิได้ โอเยรูซาเล็ม เยรูซาเล็มที่ได้ฆ่าบรรดาผู้เผยพระวจนะ และเอาหินขว้างผู้ที่รับใช้มาหาเจ้าให้ถึงตาย เราใคร่จะรวบรวมลูกของเจ้าไว้เนืองๆ เหมือนแม่ไก่กกลูกอยู่ใต้ปีกของมัน แต่เจ้าไม่ยอมเลยหนอ ดูเถิด นิเวศของเจ้าจะถูกทอดทิ้งและเริดร้าง และเราว่าแก่เจ้าทั้งหลายว่า เจ้าจะไม่เห็นเราอีก กว่าเจ้าจะออกปากกล่าวว่า ขอให้ท่านผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ